ค่ะที่ทุกท่านกำลังมองเห็นด้านหน้าของดิฉันนะคะ ก็จะเห็นเป็น วันนี้เราลงพื้นที่สำรวจนะคะ ชุมชนโบราณพันปี นะโดยรอบเขาพนมรุ้ง ตอนนี้ที่อาจารย์เดินมานี่ก็เนี่ยค่ะ เห็น เขาเรียกว่า ที่บดนะฮะเป็นเครื่องมือบดยา ในยุคโบราณสมัยโบราณที่เรายังเห็นอยู่นะคะ ตอนนี้อาจารย์ เห็น ทุกท่านเห็นอาจารย์ สำเริงนะคะ หรืออาจารย์ต้นนะคะ ท่านได้เป็นปราชญ์ชุมชนบ้านตะโกนะคะตำบลโคกย่างอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ท่านจบในระดับ การศึกษาในระดับปริญญาโทนะคะ ในปริญญาโทแล้วก็อู้อันนี้ดูโล่งแล้วก็ดู อ๋อนี่ไงดินแบบโบราณเลยใช่ไหมตัวนี้นี่ใช่ไหม ดินชกุชคูแบบโบราณเลยนะนี่ อันนี้เป็นเขาพนมรุ้งนะคะนี่ เห็นไหมบรรยากาศเห็นไหมคะ สวยงามมากเลย อันนี้เป็นดินแบบโบราณนะคะ ที่จะให้มาดูคือเป็นทางเกวียนโบราณ เป็นดินโบราณ แล้วก็คนยุคพวกเราเนี่ยก็จะขุดจะแกะแล้วก็จะ ทำเป็นพยายามทำให้เป็นทุ่งนาเนาะเป็นที่เก็บน้ำเก็บอะไรนะคะ แต่มันก็ทำให้เห็นว่าเป็นน่าจะเป็นชุมชนโบราณที่เคยอาศัยอยู่แต่เดิม แล้วก็เราเห็นเครื่อง แตกหักนะคะของเครื่องมือเครื่องใช้ ต่างๆนะคะ ท่านอาจารย์ต้นเนี่ยนะคะท่านมีผลงานตีพิมพ์นะคะ แล้วก็มีผลงานวิจัยนะคะ ด้วยนะคะ มีการ ร่วมงานวิจัยในเรื่องของการพัฒนาระบบ GPS นะคะกับการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ปราสาทหินนะคะ ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์แต่ท่านก็เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้ท่านก็มาปักหลักนะคะมา อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วทีนี้วันนี้ Ranee yasothara ก็เลยลงพื้นที่เพื่อที่จะให้ท่านน่ะพามาดูแหล่งชุมชนโบราณพันปี รอบเขาพนมรุ้งว่ามีอะไรยังไงแบบไหนท่านก็เลยพามาดูคูน้ำคันดินเก่านะคะ แหล่งน้ำที่เก็บน้ำเก่านะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของศาสนสถาน โบราณที่เป็นการตกสำรวจ นะแล้วนะคะ ที่เราไปเห็นก็คือเป็น ฐานของปราสาทนะคะ แล้วก็เป็นพื้น มีการตัดหินอะไรของปราสาทอยู่
ไปดูตรงที่เขาไถไหม
เยอะแยะเลย นะคะ นะคะ นี่ท่านก็พาสำรวจนะคะ อาจารย์เลยบอกว่า โอ้ ลิ้นห้อยแล้วนะคะ โอ้ยหอมจังนะคะ เคยมีชาวบ้านมาเลี้ยงนะคะ มาเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรอยู่ที่นี่นะคะ อาจารย์ก็เลยอยากจะทำทริปเกี่ยวกับการลงพื้นที่นะ วันนี้ก็เลยได้มาติดต่ออาจารย์ต้นนะคะ อาจารย์ต้นรักให้มาลงพื้นที่ ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังเดินตามท่านอยู่นะคะ ท่านก็พาดูนี่คือว่าเป็นชุมชนเป็นที่ตั้งในยุคโบราณที่เป็นระดับบริบทพื้นที่ที่สูงนะคะ นี่สูงเห็นไหมคะเนี่ยดินสูง เป็นดินเดิมที่สูงนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่ได้ดินอยู่ที่นี่เนาะเขาก็จะใช้รถกรีด กรีดแล้วก็ทำเป็นเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นช่องช่องช่องเพื่อที่จะใช้สำหรับการปลูกคงปลูกข้าวทำการเกษตรของเขานะคะ แต่ดินเดิมๆจริงๆจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะโล้นๆจะโปร่งๆจะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วเราก็เดินดูตามพื้นที่ต่างๆ เราก็เห็นถ้วยชามรามไหที่แตกหักเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยเราก็เก็บได้ที่บดหินบดยาเนี่ย หาเยอะแยะเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ อาจารย์ก็เลยพาลงสำรวจพื้นที่เพื่อการเก็บนะคะ เก็บข้อมูล แล้วก็เป็นทริปนะคะ เป็น originality ที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะต่อการศึกษาพื้นที่แล้วก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองให้เราได้เห็นว่าชุมชนโบราณแต่เดิมที่มีการสร้างปราสาทพนมรุ้งเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ ท่านก็เลยพามาดูในจุดหนึ่งคือด้านหน้าทางขึ้นเขาพนมรุ้ง นั่นเองว่าเนี่ยลักษณะการตั้งบ้านแปลงเมืองของคนในยุคพุทธศตวรรษที่ 16 เนี่ยเป็นอย่างนี้ในการสร้างปราสาทพนมรุ้งขึ้นมานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้จะพูดถึงเรื่องของประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านอาจารย์ต้นได้เล่าถึงความพิศวงนะคะจากการที่ท่านได้สัมภาษณ์คนในชุมชนนะคะมีการกล่าวอย่างไรในการที่เอาคงเอาควายเข้ามาเลี้ยง แล้วก็การผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันในสถานที่โล่งโปร่งอย่างเงี้ยนะคะไม่ใครเคยเจออะไรยังไงแบบไหนบ้างนะคะ